สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง จะนำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ อี พี นี้ เป็นตอนที่สี่ของหนังสือที่มีชื่อว่า Brief History of Love จิตวิทยาเคมีทางความรักของดอกเตอร์เลียสลากีนะฮะ โดย อี พี นี้มีชื่อว่าเมื่อสองคนกลายเป็นสาม คำว่าชีวิตคู่ คือการที่คนสองคนมาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ และก็จะเกิดการปรับตัวให้เข้ากัน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกคน และ แน่นอนนะครับว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่นั้นรักและผูกพันลูกมากที่สุด แล้วคุณพ่อล่ะ จะมีความผูกพันมากแค่ไหน โอเคนะครับ มาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ จากสถิติพบว่าสำหรับคู่แต่งงานส่วนใหญ่ วิกฤตการณ์จะเริ่มขึ้นประมาณ สาม ปี หลังจากมีลูกคนแรก การดูแลลูกและการเปลี่ยนไปสู่รูปแบบครอบครัวทำให้ความสามัคคีในชีวิตสมรสเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแค่ด้านจิตวิทยาเท่านั้น แต่รวมไปถึงทางด้านชีววิทยาอีกด้วย เรามาตรวจสอบกันว่าชีววิทยาภายในครอบครัวส่งผลต่อความสัมพันธ์อย่างไร ชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ในทุ่งหญ้าและมองเห็นม้าสองตัวกำลังเคี้ยวหญ้าอยู่ตรงหน้าเขา เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าพวกมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ถ้าชายคนนั้นเอาหญ้าแห้งมาให้ม้า แล้วม้าตัวนั้นป้อนหญ้าแห้งไปทางปากของอีกตัว แล้วปล่อยให้ม้าตัวนั้นกินก่อน เขาจะรู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือแม่และลูกของมัน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเกิดมาเห็นแก่ตัว มันถูกตั้งโปรแกรมให้ดูแลความต้องการของตัวเองก่อน แต่อย่างไรก็ตาม ทันทีที่มันกลายเป็นแม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบประสาทของมัน จัดการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ทำให้ผู้หญิงจัดลำดับความสำคัญของความต้องการของลูกก่อน จุดประสงค์คือเพื่อให้แน่ใจว่าลูกของมันจะอยู่รอด และยีนจะถูกโอนถ่ายไปสู่รุ่นต่อไปได้อย่างปลอดภัย เนื่องจาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแม่สัตว์บนโลกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ชีวิตสัตว์เกือบทั้งหมดบนโลกนี้จึงขึ้นอยู่กับความผูกพัน ความทุ่มเท และการดูแลของแม่ที่มีต่อลูก ตัวอย่างที่น่าสนใจพบได้ในปลาหมึกยักษ์แปซิฟิก ในปลาหมึกยักษ์สายพันธุ์ส่วนใหญ่ ตัวเมียจะย่อยเซลล์ประสาทของตัวผู้ขณะผสมพันธุ์กับมัน หลังจากนั้นตัวผู้ก็จะล้มลงและตายหลังจากผสมพันธุ์ แต่ในปลาหมึกยักษ์แปซิฟิก ตัวผู้ได้พัฒนากลยุทธ์เพื่อหลีกเลี่ยงกับตัวเมียที่จะกินมัน เมื่อตัวเมียเข้าใกล้ ตัวผู้แทบจะขว้างถุงอสุจิใส่มัน แล้วว่ายหนีไป ปลาหมึกยักษ์ตัวเมียพอผสมพันธุ์เสร็จ มันก็มองหาถ้ำสำหรับวางไข่นับพันล้านฟอง และเวลาหกเดือนเต็มจะไม่ขยับออกจากถ้ำ มันคอยดูแลไข่ขยับหนวดของมันไปมาจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ออกซิเจนแก่ไข่และทำความสะอาดไข่จากการสะสมของเชื้อรา มันไม่ได้ออกไปหาอาหารเป็นเวลาครึ่งปีและในที่สุดก็เสียชีวิตด้วยความหิวโหย ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายของมันมันพ่นน้ำใส่ไข่เพื่อเร่งการฟักตัว พอพวกลูกๆฟักตัวออกมาสู่โลกจะกินซากศพที่เน่าเปื่อยของแม่ที่ตายไป แล้วออกเดินทางไปสู่ทะเลกว้าง ไข่นับพันล้านใบจะมีเพียงไม่กี่ใบเท่านั้นที่โตเต็มที่และแต่ละตัวเป็นหนี้ชีวิตแม่ปลาหมึกยักษ์ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้หญิงหลังการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรที่คล้ายกันสามารถเห็นได้ทั่วอาณาจักรสัตว์ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นจากกระบวนการที่เกิดขึ้นในสมองของผู้หญิงระหว่างตั้งครรภ์และการคลอดบุตรเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับเนื้อเยื่อระดับเซลล์ประสาทและระดับยีนผ่านทางอีพิเจเนติกนี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของความยืดหยุ่นของระบบประสาทและความยืดหยุ่นอันน่าเหลือเชื่อของสมอง ศูนย์กลางของสมองของมารดาต้องผ่านการปรับโครงสร้างใหม่อย่างมากในระหว่างตั้งครรภ์ โดยมีการเปลี่ยนแปลงในสารสีเทาที่มีนิวเคลียสของเซลล์ประสาทซึ่งมีบทบาทในการประมวลสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่สมองที่เกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจปฏิสัมพันธ์ทางสังคมการสร้างความผูกพันและมีความรับผิดชอบต่อความสามารถในการเอาใจใส่ ออกซิโทซินเป็นฮอร์โมนที่สร้างความเป็นแม่มันประสานกับการสร้างชีวิตและการบำรุงเลี้ยงดู ระดับออกซิโทซินสูงสุดจะพบในเลือดของแม่ที่กำลังคลอดบุตรออกซิโทซินส่งเสริมการคลอดบุตรโดยทำให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อมดลูกและควบคุมการให้นมบุตรผ่านการหดตัวของต่อมน้ำนม ฮอร์โมนนี้ยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้ในตัวผู้เป็นแม่ตลอดวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์มนุษย์ การหลั่งออกซิโทซินที่หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของมารดาในระหว่างคลอดบุตรยังช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้เนื่องจากจะทำให้หลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งช่วยลดความเจ็บปวด ออกซิโทซินยังทำให้มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นในพื้นที่ความทรงจำระยะยาวในฮิปโปแคมปัส ดังนั้นในช่วงเวลาเหล่านี้กลิ่นสัมผัส รส เสียง และลักษณะอื่นๆที่เป็นของกันและกันจะฝังอยู่ในสมองของทั้งทารกและแม่ สิ่งนี้เริ่มต้นในเวลาไม่นานหลังคลอดและดำเนินต่อไปในช่วง สองถึงสาม วันแรก และเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประทับเสริมความผูกพันที่ไม่มีวันสลายระหว่างแม่กับลูก การคลอดบุตรเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อผู้หญิงได้รับประสบการณ์ที่หนักหน่วง จิตใจของเธอจะเต็มไปด้วยสิ่งเร้า ที่เธอควบคุมและประมวลผลไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนและโครงสร้างที่เกิดขึ้นในร่างกาย และสมองของมารดาระหว่างตั้งครรภ์และการคลอดบุตร จะไม่เกิดในร่างกายและสมองของบิดา คุณพ่อมือใหม่หลายคนรู้สึกสับสน อีกทั้งไม่รู้วิธีการจัดการกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคู่รักของเขา แล้วพ่อจะสร้างอัตลักษณ์ความเป็นพ่อได้อย่างไร ชีววิทยามีบทบาทอย่างไรในการเป็นพ่อ และสิ่งนี้ส่งผลต่อความสัมพันธ์อย่างไร ศาสตราจารย์รูส เฟลแมน จากมหาวิทยาลัยบาเลน ในอิสราเอล ติดตามคู่รักจำนวนหนึ่งเป็นเวลา หก เดือน หลังจากคลอดบุตรคนแรก เธอไปเยี่ยมบ้านสัปดาห์ละครั้ง และวัดระดับออกซิโทซินในเลือดและน้ำลายที่เพิ่มขึ้นของพ่อและแม่ ขณะที่ต่างคนต่างดูแลลูกคนเดียว ศาสตราจารย์เฟลแมนและทีมงานของเขาต้องการทราบว่ามีความแตกต่างระหว่างการเพิ่มขึ้นของระดับออกซิโทซินในเลือดของบิดาเมื่อเทียบกับการเพิ่มขึ้นของระดับออกซิโทซินในเลือดของมารดาในช่วงระยะเวลาในการเลี้ยงบุตรหรือไม่ ปรากฏว่าแม้ว่าระดับออกซิโทซินในเลือดของผู้หญิงจะสูงกว่า แต่ในระหว่างที่พ่อดูแลลูก ระดับออกซิโทซินของพ่อก็เพิ่มขึ้นจนเท่ากับระดับของแม่ นี่บ่งบอกว่าพ่อมีความผูกพันกันที่ระดับฮอร์โมนกับลูกๆ โดยการดูแลเล่นกับพวกเขาและใช้เวลาร่วมกัน แต่สถิติแสดงให้เห็นว่าวิกฤตความสัมพันธ์มักจะเริ่มเกิดขึ้น สาม ปีหลังจากการเกิดลูกคนแรก และจะเกิดขึ้นทุกๆ ห้าถึงเจ็ด ปี หากคุณผ่านช่วงเวลา ห้า ปีแรกไปได้ คุณก็จะยิ่งแล่นเรืออย่างสงบในปีต่อๆไปได้มากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราเข้าใจขนาดและความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลง ทั้งจิตใจและร่างกาย ที่ต้องเผชิญในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ความเป็นพ่อและแม่ พร้อมด้วยความแตกต่างของฮอร์โมนระหว่างบิดาและมารดา วิธีจัดการกับฮอร์โมนและตรรกะเชิงวิวัฒนาการทั้งหมดนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจที่คู่รักหลายคู่รายงานว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเสียหายและความใกล้ชิดลดลงหลังมีลูก แล้วเราจะรักษาความรักระยะยาวไว้ภายใต้กรอบของครอบครัวได้อย่างไร ประการแรกคือการทำความเข้าใจว่าชีววิทยาเปลี่ยนแปลงเราอย่างไรเมื่อเราเป็นพ่อแม่ ทำความเข้าใจว่าให้ความสำคัญกับการดูแลความห่วงใยและการสนับสนุนลูกนั้นอาจจะช่วยเราทำให้เราลดความคับข้องหมองใจและความรู้สึกผิด ทั้งชายและหญิงต้องเผชิญได้บ้าง ครอบครัวเป็นหน่วยประสาทที่เชื่อมต่อกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในใจลูกก็จะส่งผลต่อพ่อแม่ และสิ่งที่เกิดขึ้นในใจพ่อแม่ก็จะส่งผลต่อลูกเช่นกัน ระดับความเครียดของลูกส่งผลต่อระดับความเครียดของพ่อแม่ และแน่นอนว่าส่งผลต่อความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสด้วย เราจำเป็นต้องเริ่มต้นการเดินทางแห่งการสำรวจและการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ที่ขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชาวพุทธกล่าวว่า อารมณ์ก็เหมือนกับขนนกบนผนัง ชั่วครู่หนึ่งลมพัดไปทางขวาของกำแพง และชั่วครู่ต่อมาลมก็พัดไปอีกทางหนึ่ง อารมณ์เกิดขึ้นได้ก็ดับได้ ดับแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งได้ อย่าลืมว่าตอนท้ายของเส้นทางการเลี้ยงลูก วัยหมดประจำเดือนของเรารออยู่ ซึ่งทำให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนและความเครียดมากขึ้น ตามที่กล่าวไว้ การศึกษาแสดงให้เห็นว่า ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นในช่วงวัยหมดประจำเดือน จะมีโรคภัยน้อยกว่า สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการมีเซ็กส์ที่ดีเป็นของขวัญสำหรับจิตใจและร่างกาย ไม่น้อยไปกว่าการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ และการมีสติ โอเคครับ ครอบครัวคือปฐมของสังคมนะฮะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าครอบครัวที่อบอุ่น ก็มีผลดีทั้งลูกและพ่อแม่นะฮะ การปรับตัวระหว่างสองคนเป็นสามคนนั้นจึงสำคัญมาก ฉะนั้นไม่ควรละเลยนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ